นี่มาดูวัวครับมาดูวัว มาดูวัว หาตัวสวยๆหน่อยครับ วัวกำลังจะเข้าแหล่งนะครับเนี่ยมาดูก่อน โอ้ พ่อคุมฝูงตัวนั้นนะ เจ้าของบอกจะปล่อยตัวไหนไม่รู้นี่ ฝูงนี้มีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่ ยี่ห้ายี่สิบหกตัว ยี่สิบกว่าตัว พ่อพันธุ์ครับ พ่อมันตัวนี้ ตัวสวยๆอยู่ สีก็ยัง ตัวใหญ่เลยเท่านั้น พ่อคุมฝูง มีที่เลี้ยงกว้าง มีทั้ง บราห์มันบราห์มันหมดเลยครับ บราห์มันหมดเลย <laughs> บราห์มัน นี่เหมือนจะกระทบนิดนึง ประมาณโอ้มีตัวเล็กด้วยครับตัวเล็กข้างหลังเป็นคอร์ด ยี่สิบหกตัว สีแดงหมดเลย
ตัวนี้ พ่อมันตัวนี้นี่ นี่ นี่ นี่แม่นหมดอันนี้ นี่ของโห นี่ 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 นี่ของแม่นี่นี่ที่เกิดพ่อมันนะเกิดพ่อมันนะพ่อมันนะนี่ นี่นี่ก็พ่อตัวนี้นี่นี่ก็พ่อมัน
นี่ก็แม่นกะ
นี่ก็แม่นนี่ นี่พ่อมันเนี่ยพ่อตัวเนี้ย
ลูกมันกะ
ลูกมัน
แล้วของโมนี่แม่นก็ลูกมันอะ
อันนี้ก็แม่นลูกมันนี่
เนี่ยนี่แม่ลูกมันก็
เออนี่ก็ลูกมัน นี่นี่ลูกตัวเนี้ยเนี่ย นี่ แล้วนี่แล้วก็แม่มันนะ แม่ซื้อนี่ตัวนี้นะ แม่ตัวนี้นี่แม่เท่าเท่าแม่ที่มันผอมๆน่ะ
เออ
น่ะลูกมันมันเป็นสดเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ใช่ว่ามันมาแดง
กะ
เออแม่มันแดงนะแม่มันแดงกับพ่นแม่มันแดงมาตีมันผอมๆปุ๊บ มันผอมๆปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บผอมๆปุ๊บ นี่ก็แม่นี่นี่ก็ลูกคน
อันนี้อันนี้ก็ลูกมันกะ
อันนี้ลูกผสม
แล้วมีไหนตัวของที่เป็นของโมโมะ
นี่ของโม นี่ ลูกของโมโม เฮ้เนี่ยอีนี่ว่าจะพูดว่าตัว
ตัวเมียเนี่ย
อันนี้แม่นี่ลูกเนี่ยนี่ก็ลูกของมัน
อืม
นี่ลูกของพ่อเนี่ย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 ลูกพ่อได้หมดเลย
<laughs> แล้วตัวขาวนะมันยังขาว
เออนั่นน่ะมันมาเหมือนเพื่อนน่ะ
<laughs> ลันกะ
มันลานน่ะ นี่นี่ตานี่ นี่ นี่ของโมโป้
ตัวนี้กะ
เออโป้
มีกี่ตัว
ตวง
มันว่ามีสองตัวไม่ใช่
โป้โป้โป้สอบตัวเดียวเนี่ยจะได้สหามันอยู่ เนี่ย เนี่ยนั่นลูกลูกที่ว่าตัวที่มนๆนะฮะนั่นนั่นนั่นก็แม่ผอมๆเนี่ยแม่มันนั่นน่ะ
นั่น อ๋อ
เพ่เพ่ลูกโก้เพ่ลูกเพ่ เพ่ละเพ่ เพ่ลูก
สองตัวเนี่ย
ตัวเพ่ตัวเพ่ตัวนี้ตัวไปใกล้ๆเลยตัวแม่ดำข้างดำอ่ะข้าง
อ๋อเห็นละเห็นละ
นั่นล่ะเออน่ะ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 
อ๋อ
เนี่ยหันก็ลูกแม่เหลียงนะลูกแม่เหลียงนี่ก็แม่นะ
เมนี่เจนมอดอ่ะเนี่ย
นี่ นี่ลูกมันนี่นี่นี่
อันนี้มีแดงเลี่ยงกันเนี่ย
ลูกแม่เหลียงนะเออนี่ลูกแม่เหลียงแล้วลูกที่ไปแฝกันพูดนะมันเป็นลูกอีเท่า ลูกอีเท่า เท่าเขามีไหนลูกอีเท่าตัวเพะ
ไหน
ลูกอีเท่า ลูกคนเนี่ยภาษาลูกอีเท่าคน
เออมีอ่ะฮะ
ว่าปุ่นอีเท่าอยู่ปุ่นลูกอีเท่าปุ่นนี่
เขามันยาวแต่ว่าเนาะ
ฮะนั่นลูกนี้นี่
ฮะ
แม่หมดเลยไม่มีปู้เลยอ่ะ
แล้วลูกมันไปไหนหมด
ก็นั่นลูกมันอ่ะ เนี่ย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 ลูกมันอ่ะ เนี่ย
แม่หมดเลยบ่มีปู้สักตัว
เออนี่ นี่ลูก นี่ลูกอีเท่าอันนั้นอีลูกอีเหลียงปุ่นนะนั่นลูกอีเหลียงตัวนี้ อันนั้นปีของอีเหลียง ปีมันอันน่ะน่ะปีมันตัว
ป่าข้างน่ะ
เออนี่ปีมันเนี่ยปีอีตัวนี้ปีตัวนี้ น่ะปีตัวนั้นอันนี้เป็นปีตัว ปีมันตัวใดไหนปี
แล้วอีเท่านั้นมันมีลูกแดงสักตัวกะ
ก็เนี่ย โอ้ลูกมันน่ะก็แดงอ่ะฮะน่ะแม่มันน่ะลูกมันน่ะลูกมันน่ะน่ะที่มันเกิดมาเดียวเออน่ะ
เออ นั่นน่ะ
นั่นลูกมันลูกไอ้ตัวไอ้เลี้ยงเนี่ยลูกอีตัวเนี่ยมันเกิดปีสี สีดำมันสีขาวฮะน่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันประมาณแก่แล้วนะเนี่ยมาแล้วนะหมูเนี่ยเปิดมากันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้มันมันไงแล้วนี่เนี่ย
นี่ก็เกิดแล้ว
ตัวแดงนี่นะตัวแดงนี่ลูกมันตัวไหน
เออตัวแดง ลูกมันแม่เพิ่นไปขายไปแล้ว
ลูกมันยังมีเดีย
มันมีเตี้ยนี่เป็นสาว
ลูกแรกอยู่กะ
ลูกแรก
โคตร หีจัดไงแล้วเนี่ย
เออเนี่ยนี่รูปแรกนี่นี่เกี่ยวก่อนเนี่ยเอาแม่ได้มีปูมีปูสองตัว ปูตัวนะ
น้อยอยู่ก่ะ
ตัว ตัวที่ขาวๆนะที่ผมว่านะกะแล้วก็ตัวน้อยห้ามตวง นี่นี่เฮ้ของแม่แดงตัวเฮ้นี่ นี่ แม่แดงตัวเฮ้ นี่นี่ นี่มีปู เนี่ยเนี่ยนี่มีปูนี่สองตัวเนี่ยนี่
ไปดูวัวก่อนครับ
ได้ขายก็ได้ขายเนี่ยนี่เนี่ยได้ขายสองตัวเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย
มายานมตัวนี้
เออมาคัดน้องเตี้ย นี่เนี่ยเนี่ยนี่ลูกอีกแล้วนั่น นี่เป็นลูกอียัน อีหมู นี่ลูกอีหมูคน ตัวนั้นเพิ่นเฮาสี่หมื่นอ่ะจะบอก
ตัวได้ตัวได้ไหม
นั่นน่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่สี่ นี่ตัวนี้
นี่แม่นก่อของมันอ่ะ
เออแม่ละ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 
อ๋อตัวเนี้ยแค่มันจะขาย
เมื่อขายกุ้งเนี่ย
จะขายกูอ่ะ
มันไปหูเรื่องขายกุ้งเนี่ยพอดีมันจะขายกุ้งเนี่ย
อืมมันจะขายกูเหรอจ๊ะ
อันละไปเนี่ย มันก็ขายกุ้ง
ผู้พูนตวงเรา
กุ้งตวง
ตัวนั้นพอตัวใด
เออกุ้งหนังงามฮะยังมาเนี่ยพอแล้วแม่เขาปีละเป็นแม่มดอ่ะมาพอปีนี้จะมีผู้สองตัว
อืม
แม่นะพอดู พอแล้ว
ใกล้เกิดมีกี่ตัว
มีตัวเดียวน่ะกะใกล้เกิดอะกะ
แม่เท่าน่ะ
เออแค่ตีแม่มุกเลยกะแม่
โอ้แต่มันใหญ่แล้วนะน่ะ จิ๋มมันอ่ะ
โอ้ ไหน
จิ๋มมันใหญ่แล้วนะน่ะ
เออไอ้จีมันใหญ่แล้วมันจะเกิดแล้วพอน้องมาเต็มมังขาเนาะ
อืม
ไม่จะทัดทัดทัดไหลกันเลยอ่ะเดี๋ยวน่ะ
แล้วเห็นตวงเหรอทัดตัวใด
ทัดแม่ใหญ่พุ่น
อ๋อ
แม่ใหญ่พุ่นแม่เท่าแม่ดำพุ่นไปบอกพุ่นนะ
พูดน่ะ อ๋อเออ
แล้วเห็นกันแม่หัวจุก แม่เจ๊จากแม่หัวจุกแล้วก็มาแม่อีเท่าจากแม่อีเท่าแล้วก็อีเหลียงจากอีเหลียงแล้วก็อีปานอีปานแล้วก็อี อีเหลียงตวงนี่หืนแล้วมูนี่นี่ก็หืนแล้ว
อันนั้นเหรอแมนแล้วเหรอ
เออนั่นมาแล้ว
ไม่เหลืองน่ะ
เออแม่ตีเตียวนั่นนะ
อืม
หืนแล้ว
งอปูตัวตัวเนี้ย
เออมาตึงตัวเหรอแล้วพูดเห็นตวงหืนแล้ว สองตัวละหืนละแล้วไอ้ตัวนี้กับตัวปุ้นมาหืนเตี่ยวตัวปุ้นไปหืนสี่หมื่น
ตัวใดน่ะตัวลายพุ่นแหละลายของหมอโมน่ะ
เออ เออไปหืนสี่หมื่น เขาเรียกมัน
เออ
โอ้ย
ไม่ซื้ออยู่กันน่ะ
เอซื้ออยู่ ค่อยวันยกได้ละ ค่อยมาเจออย่างนี้ ยกได้หมดอ่ะว่าแม่มันตัวตัว ได้หมดอ่ะ ได้หมดอ่ะ นี่แม่มันเนี่ยเนี่ย นี่ป่อลูกป่อเนี่ย
แดงดังเออ
แม่ซื้อเนี่ยมันแสง มันแสงมันใหญ่นี่หมดเนี่ย
เมียนี่จนหม้อแล้วนี่ เนี่ย
แม่เนี่ย
แล้วลูกดีเหรอ
เออมันแห้งละกำแล้วเนี่ย
แล้วมันเดียวนี่เหรอแมน
มาแล้ว ไปไหนเลยคะ ไปไหนเลยคะ ดึงดิ้ง ดึงดิ้ง ไปไหนเลยคะ
น้องเนี่ยเขาคือสี่สิบอ่ะ
คนที่สี่สิบอ่ะเขาเรียกผู้ตัวต้มยัง
แล้วปอมเป็นตัวไหน
ปอปุติดปุ่นมาเลยกะ
กะ
เปิ่นมาลูกปุ่นมากะแต่ซื้อซื้อสาวสามอ่ะ เออ เออสามสิบ
แล้วเมียมันมีไหน
สามสิบห้าก็พูดแม่มันนะฮ่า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 ปีหน้าฮะน่ะน่ะน่ะย่างมังงับน่ะเนี่ยเนี่ยแม่มันน่ะน่ะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือลูก นี่คือลูกอี อีใหญ่นะอันนั้นก็ลูกอีใหญ่นะที่เป็นเป็นแม่นะนี่ก็ลูกอีใหญ่ในปีมันอันนั้นน้องมันน้องมันก็เป็นแม่มันไม่สองตัวกันนะ
อืม กะ
เออสองตัวนั่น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  อย่างนี้บอก ปีมันยังหืนเตี้ยตัวนี้ก็ยังหืนเตี้ยนี่ เนี่ยตัวนี้ก็ยังหืนเตี้ย
ก็ดีแล้วกะงอผมบ่เจ๊แล้วนะน้องอยาก
เออบ่เจ๊เตี้ยบ่เจ๊
กะ
บ่เจ๊แต่ละ
ของผมไม่อยากเจ๊แล้ว
เออบ่เจ๊เตี้ย
<laughs>
ไอ้แป๊ะเตี้ยนี่บ่เจ๊เตี้ยจ้ะ
ไม่ว่าเนอะมาแล้วก็โมโห
เออบ่เจ๊บ่เจ๊เปิ้นดูตึกก่อน เปิ้นดูมันตลอดอะเออผู้แดงดูมันตลอดอะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย
แล้วอ๋อนี่เป็นแตงดังมาให้แล้วกะ
เออไหน
เนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้บ่แตงบ้านเฮานี่นะเกิดให้หมดนะ
อ๋อกะ
เกิดให้หมดอะ
ได้กี่เริ่มได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
แตงแตงไปไง ไหน พอได้สองสามขวบแล้วกะ เนี่ยตัวน้อยเนี่ย
เออเอองัวแม่เนี่ย
ผมแม่พอได้สองขวบแล้วกะฮะสองขวบป่ายแล้วกะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเกิดที่แม่มดอะเนี่ยมือเนี่ยเกิดที่แม่มดอะจะได้มาติดมาสักตัวเกิดที่มดอะ
อืม อืม
เนี่ยอืมพอ
ท้องนี่มันเกิดแล้วต้องมันยังไงอยู่เนาะ
มันเป็นยังไงอยู่นะเขาเรียกพอเรียนเป็นดีแล้วกะที่ ลูกมันพอใหญ่แห
แม่ตั้งนอกก็ดีเนาะ
เออแม่ว่ามันใหญ่ตรงนอกดีเหลียดใหญ่นั่นในต้องมาน่ะ
แล้วตัวขาวนี่ลูกตัวไหน
ทางไหน
เนี่ย
เออโมโหเนอะ ตอนนั้นน่ะนะม้อยแม่ฮุกกำตายละนี่ตัวนี่ตัวสักตัว
<laughs> ขายเอาตัวนี้
มือใครก็ ห้าสิบบาทไปเถอะ ละแม่อวดขนาดเด้อละเนี่ย
ไหน
แม่อวดตัวนี้นี่ บาสวก เกิดบาสวกคน นี่นะแม่เขากินข้าวนะหกไหลเรื่อยๆแม่แดงเขาตุ้มจะมัดตัวนั้นก็ตุ้มจะมัด
ตัวใดน่ะ
ตัวเนี้ยที่เจอมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยของฮุกกำอ๋อปุ่นบ่ได้เนอะแม่เท่ามันได้เจ๊เจียกสองเส้นก่อน
อืม
สวกห่างลูกมัน
ลูกมันมาเกิดใหม่เหรอ
เออสวกขนาดอะตัวนั้นสวก
แล้วตัวดำมันนั่นเรามันมีลูกเด้อ
เออตัวดำนั่นนี่เขาเรียกตายแล้วตวงอ่ะ นี่คือตายหมูเกิดมาได้สามวันอะกินนมจะดีอ่ะ
เออ
มอขนาดอ่ะเป็นมุกออกมาไม่เป็นมุกมันอ่ะ ตายไปอย่างตุ้ยคุณไม่ได้ให้ฟังได้กะ
เป็นมุกอีก
เป็นลูกเออ
แม่มันดำลูกมันเป็นมุกไง
เอาเขายังคือน่ะเขาแปล
มันหืนลูกเขามากะ
เขาลูกนั้นไหน
ลูกป่อมันอ่ะ
ลูกเอาพ่อเนี่ยกะ
อ๋อแล้วมันยังเป็นมุก
มันเนี่ยเขาแปลงกัน แล้วก็ขึ้นงัวหมูเนี่ยไปตั้งตีปีบานปีนี้เขานะลูกมันเหมาะบดนะแล้วมาอยู่นี่มาปองงามบักนี่
กะ
อ๋อ
มันมันเตรียมมันบ่เข้ากับปอมันก้า
ไม่ได้ส่งมุกมาใจไม่ได้อย่าไว้หน้าตรงนอกแล้วบอกไว้ตังเฮานะ
ยีนมันอะ
เออแต่เลยออกมาเออออกมางามมากูตัว
เข้าไปหน้าเอาอีก
มาว่ามัน
แล้วเข้าของนี่หมดกะไม่แดง
เข้าของหมดอะกะ
ของเนี่ย
เออ
อ๋อ
อีกยังบอก แม่ขัวมันนั่นแล้วไหนมาสิ
ที่เดียว
สินั้นวัคซีนอ่ะ
ผมห้าวคนเดียวหมดกะ
โอ้ไม่ได้ขัวคือ
กะผมห้าวหมดอะ
ไม่ได้ อือไม่ได้ขัวไอ้ขัวมันเส้นจับ เดี๋ยวเลยนะ ไปเลยต้องนะ เลี้ยง เบิกก็กิน เบิกก็กิน เดี๋ยวโดนติดปั๊บปั๊บปั๊บ เนาะ
แดงหมดตาไม่แดงนะ
หมดอ่ะ
นี่สักตัว
มาขายไปหรอ
งอเป็นงามเฮ้ย
อือ งามเป็นงามนะเป็นงูเลยนะดอก งามเป็นงามเลยดอกแน่แล้วสู้ละยุบไปกันเตอะนะ ยุบไปกันเตอะ
หมดนี้แปดแสนเอาอ่ะ
ฮะ
แปดแสนเอาอ่ะ
ไปเจ้าตัวดำนะ
ฮะ
ห้ามตัวเอาตัวดำเปิดไปนะสามตัวได้ของพี่สาวนะ
<laughs>
เออ
ตัว ถุงนี้
โอ้ยเท่า นี่อย่าเป็นโป้ไปมากะ ไล่ฮอนมาเนี่ย
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์